ป้อนหมดหน่อยไหม
เอาอมพูดอมพูดนะป้อนป้อนประมนเร็ว
ป้อนป้อนป้อนกัดไปแล้วครึ่งหนึ่ง
เอาป้อนประมนเร็ว อันนั้นแหละให้ประมนนั่นน่ะ
เอามามาป้ามนกินอันนี้เอามามามาอันนี้ตักอันนี้ตัก
ฮะนั่นแหละเอาแล้ว
โอ้ยเพิ่นหลายอยู่เพิ่นยังหลายอยู่เพิ่นได้ห้ลายอยู่
โอ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แอดมินน้อยมีผลไม้กิน
ป้ามนได้กินอันไหนเนาะป้ามนได้กินอันไหนเนาะ
อ
ป้ามนกินืไหนป้ามน
ม
ป้อนป้อนป้อนไหม
กินไหน
ฮะ
เอามาป้อนป้อนป้อน
ป้อนไหม เอา
ป้อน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 
แอดมินเฮ้ย ใครทำอะไรเราเป็นอะไรผิดปกติเหรอหัวเราะอะ
ไปทำอะไรอ่ะ โอ้นี่ไง
โอ้ยเนาะ
มีมี
ฮะ
สับปะรดอยู่ท้าย
โอ้โห
โอ้เจ้าก่อนเนาะพญาจิมเนาะ
สับปะรดงอกหลัง
ใครมาใส่
สับปะรดงอกหลัง้
โอ ยเอาสับปะรดเอาสับปะรด
อุตส่าห์บ่ให้หูโต
โอ้มันมันไม่หนัก
มายัดกระเป๋า
อายายกินอะไร
เลยเหรอ ไม่เขาหวังดีจะให้ไปปลูกที่นาเจ้า
โอ้ยอหย่างวะ
เดี๋ยว
มี
ตะล่อง
ชุดแต่งตัวสวย
กำลังจะบอก
เจ้าเจ้า
สวยสับปะรดงอกหลังอืม
เจ้ารู้มันนั่นดิซื่อๆเลยบ่
ฮะ
กะจิโพดโพดเบิ่งเอาผู้เดียวจนเบิดไหม
ฮะ
เจ้ากำลังเอาตอนที่ค่อยคุยอยู่ไหม
เออ เออ
คนเวลาคุยมันก็ลืมเผลอหมดถึงว่าเป็นอะไรมองหัวเราะแล้วก็หัวเราะ
คือคือหนักหนักไม่หนักไม่รู้เรื่องเลย
เออ
ไม่รู้ว่า
แก
ไม่รู้เรื่อง
ปกติก็ทำ
เคยชินกับกระเป๋าใบนี้ไง
ว่าหนักไม่หนัก
กระเป๋าไม่รู้
แกเคยชินแบกไง
โอ้ยเกินไปปอน
แกเลยไม่รู้ตัวว่ามันหนัก
ป่านนั้นบอกว่าปวดหลังปวดเอว
ทีหลังเรา
ไม่บ่าวนุต้องค่อยๆใส่อยู่แล้วลีลา
เดี๋ยวคอยดูก่อน
เอาอะไรไปยัดดูสิ
แม่มึงจากมาแก้วมังกรเด้อเนาะ
โอ้โหแก้วมังกรด้วยสับปะรดด้วย
อ่ะป้อนหนูหน่อยป้อนหนูหน่อยป้อนหนูหน่อย้
โอ ย
ไม่รู้เรื่องเลยว่าหนักไม่หนัก
เอาป้อนหนูหน่อย
แต่งตัว
ป้อนหนู
เออแก
สวยจัง
ป้อนหนูหน่อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ของเต็ม
มันคุยอยู่
ป้อนหนูหน่อย
หลัง
นี่เนาะกำลังคุยกันไม่
เยอะใส่ตั้งนานแล้วแกมันเคยชิน
ป้อนหนูหน่อย
ไม่ใช่แล้วเจ้าเจอไม้ตรงไหน
ไง ไม่มาอยู่หลังมือปู่อะอยู่กับพื้น
อีเบะอีเบะ
พี่รามพี่รามเดี๋ยวจะให้ดูพี่ราม
ผมเดินไปเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อใช่
พี่รามเดี๋ยวจะให้ดู
เออใช่แล้วพี่ถอดไว้ตอนนั้น โอ้โหถึงว่าเปล่านู่นถึงได้หัวเราะอะเนาะ
เอาไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
มันหนักขนาดไหนนะฮะ
มันหนักนะพี่ราม
ไม่รู้
ห้ากิโลได้เหรอ
จักโลน่ะ
ไม่ไม่ไม่
พวกเจ้าก็เหลือโตนเพิ่นแน่ในๆเพิ่นก็เอาไปแล้วมันเลือกแค่ลูกเดียวก็ใส่
ไม่รู้ตัว
เอออ่ามันครบซะเออ
ไปให้มันครบซะ เออ มันจะได้ครบหมู่มันเอาเอาให้พ่อ
เออ
โอ้
เอาค่ะ
ยเจ้านี่เนาะ
เอาไป กินผู้เดียวกินยังได้สิกินเบิร์ดนั่นนี่
เอาพี่หมอนหนูแบ่งให้พี่เอาไป
อีเบะอีเบะ อีเบะ
เอาไปเอาเว้ย
ไม่เอาค่ะ
ไปทำความสะอาดถ้อยเสียให้หน่อย
เอาแล้วเร็ว
โอ้
ฮะ
ทำอยู่แต่เขาไม่ยอม
ย
ถ้อยเสีย
ทำอยู่แต่เขาไม่ยอม
ว้า ด
เจอแล้วนะครับเจอ
รู้สึกอะไร
ไม่พี่กำลังคุยกับแม่ดาไงเรื่องรองเท้าแล้วบ่าวนุ
แล้ว เจอแล้วนะครับ ของที่หายไปเจอแล้ว
ฉันเรื่องกับบ่าวนุเดี๋ยวก่อน
โคตรโคตรอีดีเลย
นะ
โอ้เนาะกูน่ะพอบักนัดสองหน่วยไปสิไป
โอ้โห
ว้าด
สิ
แล้วเขายังไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาหนักใช่ไหม
แค่บักนัดหน่วยเดียวมันก็กินมามาสองหน่วย
ยังไม่รู้ว่าโดนแกล้ง
ยังมาเอาเก็บมึงก่อน
ดูแล
ไม่เป็นไรหรอก
อีก
ดูแลนะเนี่ยหวานนะเนี่ย
ให้ให้แกเหอะแกแล้วไปปลูกแกไม่
อะไรอ่ะ
แล้วไม่เหลือ
อยู่
ดูแลหวาน
แล้วความ
แค่
หวาน
รู้สึก
ตัวเพิ่นบ่เอาไอ้ไอ้นั่นมันไอ้บักไอ้ยังกับบักแตงโมใส่ไป
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ดูแลน้อยๆ
นั่น
หมดแล้วความรู้สึก
น่ะดูแลหวาน
ไปไหนอีกไปไหนอีก
มันไม่ใช่ภูแล
ไม่ใช่
กินซาไปหมดแล้วใช่ไหม
แท้มันไม่ใช่ภูแลแท้
มันไม่ใช่
ตั้งแต่
ไอ้ลูกน้อยๆ
อืม
แรกๆ
อันนี้
น่ะนะ
คุณนะเพิ่นบ่
มันแคะ
น้อย
เรียกมันแคะ
ก็ต้องค่อยๆหยอดกันแน่นอนเลยตัวตีนะสองตัวเนี่ย
ตั้งแต่แรกๆแน่เลยใส่กระเพาะงัด
ตาย
แล้วเขาใส่ให้แล้วไม่รู้เรื่องเลยเหรอฮะ
นั่ง เบิ่งยืนหัวอยู่ที่แรกกันนะ
ไม่
แล้วไม่รู้เลยเหรอว่าเขาใส่อะไรให้
ไม่รู้ไม่รู้ เพราะว่า
เอาโพดได้คือเอาบักแตงโมใส่ไปนั่นยังไง
เขาคงไม่ค่อย ไม่ไม่เพราะว่าสายสองอันเนี่ยมันเป็นนุ่มๆใช่ไหมมันรับน้ำหนักอยู่นี่ใช่ไหม
ครับโอ้ยขึ้นมอไซค์แล้วไปแล้วเป็นเด็กแว้นไป
ไอ้โน่นแล้วกำลัง
เออ
แล้วเป็นเด็กแว้นไปแล้วบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
คุยกับแม่ดาไงไม่ได้สนใจ
เออ
อุ้ยเหมือนสวยเลยเนาะทำเป็นถ่ายไม่อยาก
จะเอารถไปจอดเฉยๆไม่ได้ไปไหน
เออทานรอแหน่ไอ้โตดจะกรอบหนึ่ง
ถ่ายเจ้าเลยอะ ถ่ายแล้วทำให้แบบ
อันทีนี้เอาไข่ไปให้ลุงเอบอก
ว่าคีบแล้วว่าหันตอน
ล้ำก็ได้
เอาไป
ตังมาจ่ายค่าถ่ายเลย
เอาไปจิ้ม จิ้มเกลือ
อืม
ค่าถ่ายใส่
เม่นเม่น
เอาไปผ่าจิ้มพริกเกลือเลยเอาไปคลุกพริกเกลือเลย
กล้องค่า ทำสวยเจ้า
เอาไปคลุกพริกเกลือกินแม่
ใช่ค่ะ
ไปหายาชีดิ
เราเอาหัวมันไปปลูก
สับรถภูแลเหรอ
เอาหัวมันปลูกภูแลเล็ก
มันมันคล้ายๆภูแลแต่มันไม่ใช่ถ้าภูแลแท้มันจะเล็กกว่านี้
แต่มันไม่ใช่ภูแล
ลูกสุดท้าย
หวานไหมนี่
หรือว่าสับรถขาดความดูแล
จำไว้นะ อันเนี้ยถ้าไม่รักจริงผมไม่ให้
เดี๋ยว ปกติสับปะรดภูแล แต่อันนี้อาจจะเป็นสับปะรดขาดการดูแล
ขาดการดูแล
ถ้าไม่รักจริงไม่ให้ เหลืออันสุดท้ายลูกสุดท้าย
ให้พี่หมอน ให้พี่หมอน
ไม่เอา
ทับทิมทับทิม
ลูกให้อย่าลีลา
ไม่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 
มันไม่หวานค่ะแต่มันก็ไม่
อ่ะไม่เอาอ่ะทับทิมมา
ไม่ไม่ไม่
เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่เปรี้ยวมาก
ปฏิเสธ กลับไปก็ไม่
ไม่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวตอนเที่ยง
ต้องรับของจากข่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิกินเขาวน้ำเด้อ
เลยนี่เขาจะบอกให้เลย
จ้า
ห้ามพูดนะ
โอ้พัดได้บ่นี่
ต้องก่อน
ได้
ไม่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 มันมา
เออ
ก็ไม่ไม่
เดี๋ยวเพิ่นหู
เออ
โอ้แต่อีตนเจ้าของเนาะ
ไอ้ชายเมื่อวานที่ค่อยถ่ายเจ้าอะ
ไทยหยัง
ที่เจ้าไปยืนยิ้มให้ลุงจิมที่ลุงจิมยกยกๆอะ
โอ้คอยหัวเราะลุงเจมส์เพิ่นหลงทาง
ได้กี่พัน
บ่
ไหน
ล่ะ
ไปน้ำมูเลย
ไหนลุงจิมลุงจิม
ฮะได้ได้กี่
รอบแรกคือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาโทรศัพท์มานี่ก่อน
พันได้กี่พัน ได้กี่พัน
โทรศัพท์มานี่ก่อน
บอ
โทรศัพท์มานี่ก่อน
บอคอยพูดเจ้าดีคอย
เขาแอบถ่าย
ไข่ใครอย่าลืมว่า
เฮ็ดอีหยังมาต้อง
เฮ็ด
ไข่ของใคร
เลย
อะไรอ่ะ
ยุกยั่ว
บลูมใครนั่งล่ำว่าเป็นใครยาย
แอบท้ายคอย
อ๋ออ๋อนางรำมีไข่
เออยายไม่มีไข่ยายไม่ได้ลำมีแต่นางลำมีไข่นางลำมีไข่อ่ะหนูไหมลูก
นางรำมีไข่
เอ้ยเต็มเต็มๆอะไรกันเมื่อวานเนี่ยคอยยืนอยู่ฮะน่ะ
มินน้อยมาลูกมา
ไปไหนมินน้อย
อ่าน
เงยอย่าผู้ชายเป๊ะ
แล้วไม่ได้อัด
เบะไปแล้วอืม
สวัสดีแอดมินนะ
แอดมินน้อยจะไปหาเบ๊ะแล้ว แอดมินน้อยอาบน้ำไหมวันนี้ อาบน้ำไหมอาบน้ำไหม ไปกับป้ามนไหมนะป้ามนจะไปไหนน่ะ
เย้มเพิ่นหลงทางสองรอบเลย
ป้ามนจะเอาสับปะรดไปปลูกทุ่งนา
เอาปลารถไปปลูกเอาปลารถไปปลูก
หลงทางปานนี้
เอาไปปลูกทุ่งนา ไปกับป้ามนเด้อนะป้ามนพาไปเซเว่นป้ามนไปเซเว่น